เข้ามาอาศัยโลกส่วสู่ส่วญง่ามโบมเมนบนอยู่อันถาวนโลกเป็นหมองม่เยี่ยมมาเยี่ยมมาผักขันคนมีปัญญาเกษงหูจักสางนา้ำทำบุญเก็บเกี่ยวสัมภาระทรำเก็บกรรมบุญกุศลเพื่อนำผ้าดวงจิตดวงใจเจ้าของให้มันไปดีกว่าเขาให้มันไปดีไปง่าม พราะว่าถ้าบาบใดเขายังว่าทันถึงมมักผลในผ่านการเวียน่ายตายเกิดมีแน่นอนย่อมจงหมั่นใจด้บาปมีจริงบุญมีจริงชาติหนาชาติคอนมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์มีจริงเฮ็ด,ดีก็ย่อมได้รับผลดีจริงเศษสวก็ยอมได้รับผลสวจริง ผู้ที่มีสัมมาทถถิฏฐิเบื้องตนจังสี่หรือจังสี่พญายามบอกให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์พญายามสี่เอากำไรให้มันเป็นชีวิตที่มีกำไรเข้ามาเยี่ยมมายามมีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกนีบโดนกระทือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุดเพราาเมื่อสิ้นลมหายใจปับ๊บทุกอย่างขึ้นสู่ธรรมชาติ